เพื่อนสนิทของคุณแตงโมนะฮะที่ได้ใช้พื้นที่บน Facebook ส่วนตัว โพสต์ข้อความชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องกรณีที่คุณแม่เนี่ยพูดกับคุณเบิร์ตหรือเปล่าอะไรแบบนี้เมื่อกี้ที่เป็นดราม่าไปนะครับ
ปลาดุกแดดเดียวจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า เห็นไหม
คุณแอนนายืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่มักจะชมฝ่ายชายให้ฟังอยู่บ่อยๆ
แช่น้ำร้อนจ้า
ล่าสุดก็มีการชมคุณเบิร์ตให้ฟังเหมือนกันเรื่องของความดีความเอาใจใส่ที่มีให้กับแตงโม
อื ม อืม
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่ากระแสข่าวที่เกิดขึ้นนั้น
เห็นไหมอืม
น่าจะเป็นการเข้าใจผิดนั่นเองนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะคุณคุณแอนนาเนี่ยมีความเสี่ยงใน
อืม อืม
ใช่
การติดโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะ
เพราะวันนี้หลายคนบอกเอ๊ะคุณแอนนาเนี่ยจะไปฟังการแถลงที่ภูธรภาคหนึ่งหรือไม่
ปลาดุกแดดเดียวจ้า
เออ
ปรากฏว่าข่าวล่าสุดออกมาเมื่อเช้านี้
คือไม่ไปค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ คุณแอนนาเนี่ยต้องกักตัว
มาเด้อกิน
หนึ่งคนก็คือคุณฮิปโป
อืม
ข้าว
ครับ
คุณฮิปโปเนี่ยออกมาบอกว่าตอนนี้เธอติดโควิดนะคะ ก็ยังรักษาตัวอยู่นะคะ
อือฮึ อ่านี่คือความเคลื่อนไหวรอบข้างของคดีคุณแตงโมนะครับ
กินข้าวกันจ้า ปลาดุกแดดเดียวจ้า
ใช่ค่ะ ส่วนที่ภูธรภาคหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยนักข่าวก็รายงานมาว่าตอนเที่ยงตรงเนี่ย
ครับ อือฮึ
ไม่มีผัก
แก๊งสปีดโบ๊ทที่มาถึงที่ภูธรภาคหนึ่งเป็นคนที่สองคือโรเบิร์ตค่ะ
ครับ อ่ะ โรเบิร์ตใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะมาพร้อมกับรถตู้สีขาวแล้วก็เข้าไปด้านในเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน
ครับ
แปลว่าตอนนี้มาแล้วสองคนก็คือจ๊อบแล้วก็โรเบิร์ตนะคะ
ครับแล้วก็ข่าวก่อนหน้านั้นบอกว่าแซนเนี่ยจะไม่มาที่
อืม
ใช่ค่ะ
ภูธรภาคหนึ่งเดี๋ยวแซนจะไปรอที่อัยการจังหวัดเลยนะฮะส่วนช่วงหน้าครับคุณผู้ชมฮะมีความเป็นไปได้ในการแถลงข่าวสรุปสำนวนคดีของคุณแตงโมวันนี้
อื ม
ว่าตำรวจเนี่ยจะเปิดบาดแผลเรื่องของอุบัติเหตุรูปตัว
ปลาดุกแดดเดียวจ้า
S
ค่ะ
ที่เกิดจากใบพัดเรือ
อืม
ส่วนนี้ฮะเป็นตัวอย่างของคนที่เคยโดนใบพัดเรือบาดและมีบาดแผลเป็นรูปตัว
อืม
S เหมือนกัน สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันนะฮะ
น่ากินไหมคะ อืม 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 ปลาดุกแดดเดียว
สายตาที่จะมืดบอดทำให้ย่าทวดขอลุกขึ้นสู้
อืม
ฉันห่วงก็แต่เหลนสามคนของฉัน แล้วถ้าไม่ผ่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็คงไม่เห็นน่ะเพราะตอนนี้จะไม่เห็นอยู่แล้ว และไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อ ก็มีโอกาสลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
อืม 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 มาจ้า อืม บรรยากาศ
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทยรัฐ
สองทุ่ม
ให้ไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญ และคอนเทนต์วาไรตี้ที่มีไว้เพื่อคุณ กด subscribe และกระดิ่งได้แล้วที่ YouTube ไทยรัฐ และติดตามทุกช่องทางโซเชียลไทยรัฐได้แล้ววันนี้
มาเด้อ เป็นตาแซ่บบ่เพื่อนๆ
แต่ขอเพียงโปรดแสดงความคิดเห็นอย่างมีสติและสุภาพ ไม่พาดพิงบุคคลอื่นนะทุกคน
อืม ข้าวเหนียวร้อนๆจ้า
ไทยรัฐนิวโชว์ คนข่าวตัวจริง เล่าข่าวถึงใจ
ไปยืนอยู่แถวแถวประตูทำเนียบของชีวิตของเขาที่ต้องติดเชื้อจากโควิด
โชว์ข่าวใหญ่
มติครมไม่เป็นไปตามที่เกิดปัญหาหรือเปล่า
อืม
ลึกทุกแง่มุม
อืม
ข้อหาปั่นจักรยานผิดเวลาเป็นตำรวจปลอม
รับประกันความครบ
อืม
คุณจะไม่พลาดทุกข่าว
เหตุเรื่องหมากัดจนตาเกือบบอด
อืม
พบกันหนึ่งทุ่มตรงทุกวัน
แซ่บคัก
ห้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ คนเคยแต่งงานกันนะพี่ กรุงเทพมันเจริญได้ มันเพราะเรตติ้งหนุ่มห้าร้อยเหรอเนี่ย ได้รับเลย
ไม่มีผักใส่สำรับเลยจ้ะ
โอ้ยขี้เหงามาก
อืม ข้าวเหนียว
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
อืม
ฉันชอบเห็นนะฉันชอบถ่ายดูเวลาเขาจิ้ม มันชอบโดนแทงอยู่แล้ว
คนมาแทงข้างหลังยังไม่ work
อื
เมเมเม
ม
ไม่ใช่
ยาติดเชื้ออำมหิตของนางเข้าไป
อ
วันนี้เธอไม่ได้บัตรมาใช่ไหมแล้วคุณจะพูดทำไมเราอย่าอ่านข่าวก่อน
ืม
มิ้นคุยมาเกือบจะหมดแล้วมั้งเช้ากลางวันเย็น
อืม เพิ่งอาบน้ำ
มิ้นคือมันเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ
อืม
ขานรับความสุขต้อนรับปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เพิ่มเติมสาระและความสนุกแบบเต็มอิ่มถึง
เห็นไหม อืม
สอง ชั่วโมงเต็ม
บับ
อันนี้เป็นที่มาของคำว่าห่านจิก
โอ้ย
อุ้ยอย่าดึงอย่า
<laughs>
นี่ไง
ข้าวเหนียวติดมือ
นี่ไง วันเสาร์และวันอาทิตย์
อืม
ตั้งแต่เวลา
อื้อฮือ
เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา
ในรายการตลอดข่าวสุดสัปดาห์
อืม อื้อฮือ
ทางไทยรัฐทีวี
ช่อง
สามสิบสอง
อืม
เอาใจคอข่าวทุกวันหยุดสุดสัปดาห์กับรายการข่าวโฉมใหม่เล่าสนุกเข้าใจง่ายทุกข่าวในวันสบายๆกับข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์
ข้าวเหนียว แช่น้ำร้อนจ้ะ
เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกาเกาะทุกกระแสอัปเดตทุกสถานการณ์กับข่าวเที่ยงไทยรัฐเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาทันข่าว
กินข้าวเหนียวไม่เป็น
การกับไทยรัฐทันข่าว
เหมือนกองทัพเลย
นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา เล่าข่าวครบรสทันข่าวสบายๆทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ในไทยรัฐทีวีช่อง
อืมอร่อย
สามสิบสอง
ปลาดุกแดดเดียวทำเองจ้า
แต่ขอเตือนโปรดแสดงความคิดเห็นอย่างมีสติและสุภาพ ไม่พาดพิงบุคคลอื่นนะทุกคน
กินนำกันบ่ เนี่ย
พบกับผมป้องนวัด
และจ๊อบนงผ
ตากกับหน้าต่างเนาะ
ในวาไรตี้ปากท้องของคนอย่าง
ตากไว้เมื่อเช้านี้
กับรายการเศรษฐีป้ายแดงใหญ่มากนะจ๊ะ
ตอนนั้นวางแผนในอนาคตจะทำอะไรกันดี ก็เป็นอาชีพส่วนตัวตอนนั้นผมคิดแค่นั้น
ขายดีขนาดไหน
ได้แสนขึ้น
วันละแสน อ๋อสองหมื่นก็ได้สองหมื่น งั้นหยุดตรงนี้ก่อนขออนุญาตขอค่ะ รวยทุกวันอาทิตย์ห้าโมงเย็นค่ะ
อืม
คู่กัดเพิ่มเติมเสริมทัพ
จากผู้ประกาศโครงการขอเล่า
ก้าวสู่คู่กัดสะบัดข่าว
ผมจูด้งเทพฤทธิ์รับรองเราจะกัดให้สะบัดกันแบบ
สนั่นจอ
พบกันจันทร์ถึงศุกร์
เวลาดีบ่ายสามโมงครึ่ง
แล้วมากัดกันให้สะบัดกับพวกเราใน
ทอดก่อนสามีจะมาจ้ะ เพราะเรา เกรงใจเขานะ อืม
สวัสดีแฟนๆไทยรัฐทุกท่านนะครับผมแจ็ค
เขาไม่เคยว่าเราหรอก แต่เราเกรงใจเขา อืม อืม
คืออยากจะบอกว่ามินเป็นเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ในการที่มาทำสถานีผีดุนะครับ ปกติเนี่ยผมจะทำโดยการแค่โทรศัพท์พูดคุย แล้วก็ฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญแต่ครั้งนี้เนี่ยเราได้มีการนั่งเห็นหน้ากันมองหน้ากัน
เป็นตาแซ่บบ่
แล้วก็เล่าเรื่องผีสู่กันฟัง ผมว่าเป็นอีกหนึ่ง feeling ในการฟังเรื่องผีผีฮะ
ไม่มีผักจ้ะ
ฝากรายการสถานีผีดุของเราด้วยนะครับ ซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงตอนนี้มีเหล่าบรรดานักเล่าชื่อดังจากโซเชียล มาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญมากหน้าหลายตาครับ
แดดเดียวอ่ะ อืม
ทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรงทาง YouTube Channel ไทยรัฐของเรานั่นเองครับ มาหลอนก่อนนอนด้วยกันสิครับ
ซื้อปลาดุกแช่แข็งมา มาทำ อืม อิ่มแล้ว กินกันตายจ้ะ
แต่ขอเตือน โปรดแสดงความคิดเห็นอย่างมีสติและสุภาพ ไม่พาดพิงบุคคลอื่นนะทุกคน
อืม
เกมต่อชีวิตรูปแบบใหม่ รับทุนต่อชีวิตที่ง่ายขึ้น
อืม อืม
สนับสนุนโดย Car
ได้ซึ้งเล็กมานะ
Smart ที พี เอ็น Rapid Sehera ดูน้ำผสมวิตามินซี
ให้ดูซึ้งเล็ก อืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยเติมความสดชื่นดื่มบลู
ซึ้งเล็กดีมาก อืม
มั่นใจผมมั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบี
อืมซึ้งใหญ่ ขี้เกียจล้าง ใช้ชั่วคราวใช้แป๊บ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 อืม
อ่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ไปดูความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเพราะคุณแม่ของคุณแตงโมเดินทางมาถึงเพิ่งจะมาถึงแล้วนะฮะแล้วกำลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนอยู่คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณแม่พนิดาหน่อยนะครับ
ค่ะ คดีไปคุณแม่จะทำยังไงอะคะ
มาได้ไงอ่ะ
หมายถึงเขาบอกว่าหลังจากตำรวจแถลงจะมีการเปิด
หมดไปครึ่งกระติบแล้วจ้ะ
ไหนเขาเปิดเก้าอี้แล้ว เรื่องของเขาเมื่อวานเขาก็แถลงไม่ใช่เหรอ
แม่ไม่ได้สนใจ
ไม่ได้สนแล้วค่ะ แกเขาแถลงไปทุกวันเนาะ ปล่อยกันไปเถอะ ปล่อยกันไป
แถลงแล้วแม่จะให้อภัยคนบนเรือทั้งหมดเลยไหมครับหรือว่าจะคาใจอะไรต่อ
เอ่อเดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะ ต้องดูก่อนว่าว่าควรจะให้อภัยหรือไม่
ช่วงนี้คุณปอโรเบิร์ตยังติดต่อคุณแม่อยู่ไหมคะ
ไม่เลย
บ๊ายบายจ้ะ
หรือไม่ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนแล้วนะ
บ๊ายบายนะจ๊ะ
อันนี้ค่ะ
เขาเขาเขาจะอยู่ยังไงเนี่ย
บ๊ายบายค่ะ